ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC ไว้ทุกคนท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนด้วยว่าเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่หลายๆคนขอมาเป็นระยะเวลาที่ต้องบอกว่านานพอสมควรนะครับคือคลิปนี้เนี่ยขอมาตั้งแต่มันมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับหลายๆคนก็ขอผมมาว่าพี่ครับจัดให้หน่อย อยากเห็นว่ะ อยากดูว่ะพี่นั่นก็คือต่อเวลาพิเศษเสาะหาดาวเด่น และวันนี้ผมจะมาลองเสาะหาดาวเด่น ให้ทุกคนได้ดูว่าด้วยงบ 50,000 กว่าแต้มเนี่ยถ้ามันจะค้นหาจริงๆผมจะได้ตัว115กี่ตัวหรือว่าได้114กี่ตัวของเสาะหาดาวเด่นเนี่ยจะหมดอายุในวันที่15เดือน1หลังปีใหม่นู่นแหละนะครับก็เหลืออีกนานอยู่ก็มาลองดูกันว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงสำหรับการเสาะหาดาวเด่นของผมอันนี้ผมบอกเลยว่าผมยังไม่เคยลองเลยนะก่อนที่จะไปดูกันก่อนที่จะไปรับชมกันครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยและเหมือนเดิมครับทุกคนเราจะอยู่ในช่องนี้อีกเป็นระยะเวลา10วัน9วันนะครับก่อนที่เราจะไปช่องหลักนะครับเพราะฉะนั้นอีกสัปดาห์นิดๆนะครับทุกคนตอนที่ช่องหลักปลดแบนช่องนี้ก็จะยังมีการลงคลิปอยู่แต่จะลงน้อยกว่าเดิมแค่นั้นนะครับขออีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่กำลังดูช่องนี้อยู่เนี่ยช่อง laemsing Live ช่องรองผมเนี่ยใครที่ดูอยู่ก็ฝากไปดูช่องหลักด้วยเพื่อให้ค่า engagement อย่างที่ผมบอกเพื่อให้ค่า engagement อ่ะมันยังไม่หายนะครับมันยังแบบมีคนเข้าดูเรื่อยๆอยู่เวลาผมลงคลิปในช่องหลักไปไลฟ์สดทุกคนจะได้ยังเห็นไลฟ์เห็นคลิปของผมอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้แหละทุกคนนะครับผมอยากจะขอก็ขอเพียงเท่านี้จัดให้กันได้ไหมนะครับถ้าจัดให้กันได้ก็ตามนั้นเลยทุกคนนะครับหาคลิปสัก10นาที11นาที10ถึง15นาทีอย่างเงี้ยเปิดดูจบทิ้งไว้ก็ได้ไปทำอะไรก็ไปทำไงไม่ต้องดูจริงไงเพราะว่าเราเคยดูไปแล้วนะครับก็ไปเปิดดูอีกครั้งก็ได้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณทุกคนล่วงหน้ามากๆนะครับผมนะ ผมเชื่อว่าทุกคนทำให้ผมอย่างแน่นอนนะครับโอเคทุกคนมาเดี๋ยวมันจะเสียเวลาจนเกินไปนะครับทุกคนนะคือเอาตามตรงนะถ้าตัวที่ผมอยากได้จริงๆอ่ะผมอ่ะกะจะเอาตัวเพื่อที่มันจะมาเข้าเงื่อนไขของตรงเนี้ยพวก 5,000 เพชรตัวนี้หรือว่าจะเป็น 20M เพราะว่าในส่วนของต่อเวลาพิเศษนี้มีโอกาสที่จะได้ตัว 115 นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มจากครั้งแรกของเรา มันเปิดครั้งแรกมันจะเปิดฟรีนะ ไปครับ โอ้โหเป็นกิจฮีโร่ครับมีลุ้นดูเด็กลิเซ่โบเรนเตสครับไปต่อครั้งที่2ครับ บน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 เห็น over เลยไหม โอ้โหซื้อขายไม่ได้อันนี้ไม่ต้องบอกหรอกลูกพี่ มันมีซื้อขายได้ด้วยเหรอ CAM ครับเพราะฉะนั้นมันเป็นตัว113ผมขอข้ามเลยละกัน นะครับ50เพชร ข้ามเลย ครั้งที่1ครับ รอบนี้ซ้ายบนครับ ขอเป็น over เลย โอ้โห มุมล่างครับ CB แล้วทำไม มันไม่มี115หรอวะ มันไม่มี115หรอวะคนดู โอ้โห แต่ละอันที่เปิดมาแบบ โคตรกระลัว112ครับรู้เรื่องครับไปครับข้ามเดี๋ยวครับเฮีย โอ้ตัวที่ได้มันมีโอกาสได้ประมาณนี้มันยังไม่ได้เพิ่มลูซิโอเข้าโอ้โหถ้าไม่งั้นผมมีโอกาสได้รุ่นนะ และตัวในนี้ก็คือผมต้องการก็คงเป็นหลุยฟิโก้ครับ CDM ครับมีมาเกเลเล่เฮีย อ่ะลองดูก่อน โอ้โห อะไรวะไอ้ไม่ได้มันจะมาทำไมวะ ตำนาน เอ้าหรือว่ามาเกเลเล่แต่มาเกเลเล่ผมเคยเปิดได้แล้วนะ โอ้โห ไปเลยไปเลยตัดออกเลยตัดทุกตัวออกเลยเมื่อกี้ชิบหาย โอเวอร์มาเลยโอ้โห ไปเลยเหมือนกันครับไปเลยเหมือนกันครับ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะสลับ มาอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหซื้อขายไม่ได้ ผมจะได้สักตัวไหมเอารอดู CDM ผมจะได้114 115สักตัวไหมเป้าหมายผมคือได้114 115ไอคอนผมว่า112เหมือนเดิมเชื่อผมปะ เนเธอร์แลนด์โอ้โหจบไลกาด ไอคอนลุยฟิโก้ไป RW ฮะ CF โอ้โห จบแล้ว จบแล้วทุกคนมันก็ไม่ง่ายนะมันก็ไม่ง่ายนะเว้ยผมว่าคนที่ได้ก็ดวงดีพอสมควรนะเว้ยจริงๆผมคิดว่าแบบเปิดแป๊บๆโอ้โหคลิปนี้ทำแป๊บเดียวแน่ มันไม่ง่ายว่ะเนี่ยเพราะว่า rate การออกทุกคนดู และไอ้ซื้อขายไม่ได้มันจะมาเข้าในนี้ทำไมไม่รู้อ่ะทั้งที่ในเนี้ยมันไม่มีตัวขายได้เลย ข้ามต่อผมว่าเผลอๆผมไม่ได้สักตัวมั้งเนี่ย ST อ่ะมอร์เดนเตสก็ได้ครับ R9 ให้มันเกิดไปดิโอ้โห ปิงโก3แถว จัดไป แม่งมาแต่ละอันคือแบบไม่มีประโยชน์เลยเว้ยทุกคนไม่มีประโยชน์จริงๆ111ตามนั้นครับออกยากพอสมควรครับมันไม่ใช่พอสมควรละยากเลยแหละ โอ้โห ข้าม ถ้าไม่มีตัว114ในเงื่อนไขผมข้าม ขอ114 115อยู่ยังอยู่ในเงื่อนไข ตามนั้นครับกดทีเดียวก็รู้เรื่องเลย ยากอยู่เนี่ย ยากอยู่เนี่ยเว้ยคนดูโอ้โห มันมาทำไมวะไอ้ซื้อขายไม่ได้เนี่ยวะ CB เอ้าเฮียโลก็ได้นะ ไอคอนขับครับอ้าวเอามุมไหนดีวะ มุมนี้ สเปนทุกคนคิดว่าใครผมว่าเฮียโล ผมว่าเฮียโล อาจ้าเอะ เฮียไหนก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้ เฮียโยเมื่อกี้เฮียโยบ้านข้างเฮียโลชิบหาย LW เอ้ยวินิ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 ก็ได้นะผมบอกเลยวินิ วินิจริงๆ111อ่ะวินิ ยาก จริงๆมันเป็นเหมือนการเปิดแพ็คเลยเว้ยทุกคนแค่เราต้องมาค่อยๆเปิดหาทีละใบเว้ย มันเหมือนการเปิดแพ็คเลยแล้วโอกาสก็นั่นแหละน้อยกว่า 1% เว้ย115ดิ ใบแรกใบแรก ไปใบแรกใบไหนก็ไม่รู้ เปิดมาเป็น115เลยดิ โอ้โห การเปิดแต่ละอันนี่คือแย่มากอะทุกคน แย่มากจริงๆว่ะ โอ้โห ST ฟอรันไหมนั่นไงว่าละ ว่าละซื้อหวยไม่ถูกงี้บ้างวะ แต่ไม่ได้ซื้อแหละมันก็เลยไม่ถูก โอ้โห ยากว่ะ ใครได้นี่คือดวงดีว่ะผมเปิดไปแล้วกี่ทีวะคนดูไม่น้อยนะ ยากว่ะ ยากว่ะผมคิดว่ามันง่ายบราซิล โอ้โหเป็นกิจนี้ตัดออกได้เลยครับลาอู เป็นเหลือบอลเลนเตสไว้ครับ น่าจะฟอร์รันเหมือนเดิม นั่นไง ถ้ามันจะจบเลยเว้ยถ้าเราเปิดปุ๊บแล้วโอเวอร์ออกอ่ะ มันจะง่ายเลยว่ะ โอ้โหเปิดแต่ละอันอ้อมๆทั้งนั้นครับอ้อมๆทั้งนั้น โอ้โห โอ้เฮีย ไอ้ตรงซ้ายมือเนี่ยผมถามหน่อยว่ามันไม่มีการหลอกกันใช่ไหมคนดูไม่มีการหลอกกันใช่ปะ โอ้โห112 ย อาเฮียหลีอาหลีเฮีย หนักจังวะใครบอกมันง่ายวะเอาแต้มไปเปิดหาอะไรดีกว่าปะ ดูดิ คือหาอะไรของผมอะคือเราเอาไปเปิดหา จิ๊กซอว์ดีกว่าไหมไง ไอ้ทีละ 5,000 น่ะ ผมว่าไปเปิดนั้นดีกว่าปะ หรือว่ามันแล้วแต่ดวงผมว่ามันก็แล้วแต่ดวงแหละ ผมอาจจะดวงไม่ดีก็ได้เว้ยนั่นน่ะ ก็ดูดิ โอ้โห โอ้โห อยากลองว่า โอ้ แต่ละอัน เนี่ย แค่เรากดมาตรงนี้ปั๊บแล้วเรากดมานี่ เนี่ยทุกคน เนี่ยเอาแบบเนี้ย100 100แล้วกับ เกือบ 2,000 M นะเนี่ย150เนี่ย ดูดิ เราเอามาทำแบบนี้ดีกว่าไหมเรากำลังทำอะไรอยู่วะ ถ้ามันมีจริง EA โชว์ให้แหลมเห็นหน่อยเร็ว มันมีจริงเป้าวะ ไอตัว114 115เนี่ยเฮ้ย เอา ถ้า114 115มาเนี่ยผมหยุดเลย โอ้โหมันไปยัน110มันไปยัน110เลยทุกคนเมื่อกี้ผมว่ายากเกินไปว่ะผมให้โอกาสอีก 3,000 นะ 3,000 อันนี้โอ้โห ถ้าคลิปนี้ถ้าภายในอีก 3,000 เนี่ยเอามันได้แล้วผมจะเปิดต่อ โอ้โห เปิดแบบงานไวเลยนี้ แบบงานไวเลย ยากจัด ผมใช้คำเดียวเลยว่ายากจัด ยากจริง โอกาสอะพอๆเขาจะรักพวกเองเลยว่ะคนดูแต่ก็อย่างว่าครับถึงมันจะน้อยแต่มันก็มีถูกปะล่ะ ถึงมันจะน้อยแต่มันก็มีเว้ย สรรหาจริงๆ เฮียโล่ไป114หรือ115ก็ได้ครับสักตัวหนึ่ง114หรือ115ก็ได้เฮีย สักตัวหนึ่งเหอะ ถือว่าผมขอแหละ ไอร์แลนด์เหนือจ้า โอ้โห ผมกดไปกี่ครั้งแล้วว่าเพชรผมหายไปเท่าไหร่ละครั้งละ50โอ้ตัดออกได้เลยครับเพราะว่ามันตัดออกมาเหลือ113ละเราต้องการ114 115ขึ้นไปครับ อ่ะ เอา สักทีไหมสักทีไหม สักทีไหม115มันจะมาทำไมบ้านเนี้ย โอ้โห ตามนั้น ตามนั้นครับ ยาก ยากมาก ผมคิดว่ามันง่ายเพราะอะไรรู้ป่ะคนดูอะแคปมาให้ผมดูเยอะ ผมก็เลยมองว่ามันง่ายแต่ที่จริงอะที่เยอะอะมันก็10 20คนมันก็10กว่าคนน่ะ มันก็เหมือน10ในพัน10ในหมื่น10ในแสนอย่างนี้ไหม โอ้โห แม่งโคตรยาก ไม่ยากจริงเว้ยคนดู เฮ้ยมันมีซื้อขายได้ด้วยเหรอเอ้าเดี๋ยว อันนี้ผมขอลองวัดสุดดิ เฮ้ยมันมีซื้อขายได้ด้วยเหรอ มันราคาเท่าไหร่วะ110คาเลลาส450 ล้านคามาวิงก้าคาเลลาส300อ่ะอย่างน้อยเก็บเกี่ยวหน่อยอย่างน้อยเก็บเกี่ยวหน่อยมา เอาไว้สักตัวหน่อยมา คาเลลาสครับเฮ้ยมันมีขายได้ด้วย แล้วอยู่ในนี้ทำไมมันเขียนแต่ขายไม่ได้วะ อ๋อนี่ไงมันมีขายได้ด้วยทุกคนไอ้ ลั่น กูทำอะไรลงไปวะ ผมทำอะไรลงไปวะเมื่อกี้ โอ้โหชิบหายเอ้ย เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห ผมพูดตามตรงเลยนะ ถ้าสำหรับผมนะผมว่าเอาไปเปิดต่อเวลาพิเศษเอาจิ๊กซอว์ดีกว่าวะ เอาชิ้นส่วนดีกว่าเพราะทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ว่าผมเปิดเห็นป่ะเมื่อกี้200กว่าเกือบ300ชิ้นส่วนซึ่งค่าอะไรปัจจุบันคือ5ชิ้นส่วนเนี่ยเท่ากับประมาณ 20M ตีไปเลยต่ำๆ20ถึง30เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าประมาณ 25M เนาะเอาถ้าเอากลางๆเนี่ย300เนี่ยก็ประมาณ750ล้านเลยนะทุกคน 15,000 แต้ม06เนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะถือว่าเป็นการลองให้ดูว่ามันไม่ได้ง่ายผมว่ามันไม่ง่ายจริงๆใครจะมองว่าง่ายผมมองว่าคุณแม่งดวงดีว่ะนะครับดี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 มากๆเทียบเท่ากับการที่เหมือนเราเปิดแพ็ค200เพชรไอ้ 3,000 เพชรเนี่ยและได้ตัว115เลยผมว่าพอๆกันเลยก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับสำหรับการลองต่อเวลาพิเศษแบบใหม่ครั้งแรกของผมถือว่าไม่ได้ตัว115นะครับแล้วได้สูงสุดคือ113แม่งโคตรยากนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสนุกกันหรือเปล่านะครับก็ถ้าหากสนุกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอันไหนดันคอมเมนต์กันมาดันมาได้เลยคลิปนี้ลงไปและ top comment เดี๋ยวผมจัดให้อยากดูผมทำคอนเทนต์อะไรจัดทีม full team ทีมครึ่งตำนานครึ่งนักเตะปัจจุบันหรืออะไรยังไงลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับแล้วยังไงเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กระผมแหลมสิงห์กราบลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ได้ชมจบขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับ
Oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah.